ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผมนะครับ TOPSY GAMER นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Nxb กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับตัวละคร rekit ใหม่เข้ามาพร้อมกับ sam นะครับผม ในช่วงแรกเนี่ยผมจะรีวิวตัวใหม่ก่อนนะครับ จะเป็นตัวของป้าเมย์นะครับ ผมขอเรียกว่าป้าเมย์มันเรียกง่ายหน่อยนะครับผมแล้วส่วนช่วงหลังเนี่ยช่วงท้ายก็จะไปดูพวก กิจกรรม sam นะครับ ว่ามีอะไรบ้างมีของรางวัลอะไรบ้างนะครับ ผมเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับแต่เอาเป็นว่าเรามาดูตัวละครใหม่ก่อนดีกว่านะครับผมตัวละครใหม่ที่ rekit มาก็เป็นตัวของป้าเมย์อย่างที่ผมบอกไป วันนี้จะพามาดู skill ว่ามัน work ขึ้นไหมจาก skill เซตเก่านะครับแล้วมาเป็นเซตใหม่เนี่ยมันดีขึ้นไหมนะครับผมเดี๋ยวพามาดูกันก่อนดีกว่าเอา skill หนึ่งนะฮะผม skill นี้นะครับผมเป็นการแบบเรียกมังกรออกมานะครับไล่ลำใส่ศัตรูนะครับผมทำ damage นะครับทำให้ฝ่ายเนี่ยติด darkness ก็คือติดตาบอดนะครับผมแบบ medium นะแล้วก็ buff พลังโจมตีนะครับแล้วก็ buff cri ให้กับผู้ใช้นะครับผมskill นี้จะแรงขึ้นนะครับถ้าอีกฝ่ายเนี่ยติด slow อยู่นะครับผมเอาไป combo กันได้นะครับ skill นี้เดี๋ยวลองไปใช้กันดูนะครับ เข้าไปลองใช้กันดูนะครับ จริงๆผมว่าถ้า skill นี้กว้างๆหน่อยก็จะน่าจะดีอยู่นะแต่ว่ามันแค่ติด darkness เองอะมันก็อาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับผม เป็นเส้นๆนะอันนี้มันมังกรน้ำหรืองูน้ำเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> นี่มันงูน้ำหรือเปล่าเนี่ยปิ้วปิ้วปิ้วนะครับก็ประมาณนี้นะเห็นไหมติด darkness นะครับติดตาบอดเนี่ย แค่นี้แหละนะครับแค่นี้จริงๆนะครับแล้วก็ buff พลังโจมตีนะครับ คือ เอาแค่ skill นี้นะผมก็ดูว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับ ดูภาพรวมแล้วมันก็เฉยๆนะสำหรับ skill นี้ก็คือสำหรับผมก็คือมองข้ามอ่ะไม่ได้ดีอะไรมากเท่าไหร่นะครับเอามาที่ skill ต่อมานะครับผม skill เนี่ยเป็นการเรียกคาถาดินออกมารอบๆตัวนะครับผมทำ damage ใส่ศัตรูนะครับทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยติด slow นะครับก็คือจะ combo กับ skill แรกนะครับ skill แรกคือ ติดตาบอดนะครับพอใช้ skill นี้ก่อนแล้วต่อด้วย skill แรกเนี่ย skill แรกจะแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ลดเกราะฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผม แล้วก็เพิ่มนะครับเพิ่มเกราะแล้วก็เพิ่มหลบหลีกให้กับเราแบบ medium นะครับผมถ้า up ถึงเลเวล8เนี่ย medium ก็จะเปลี่ยนเป็น large นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ CP เวลสุดท้ายอยู่ที่80นะครับก็ภาพรวมก็ถือว่าเป็น skill ที่CP 80 ก็โอเคอะนะครับผม แล้วก็ cooldown อยู่ที่4วิจริงๆถ้าสัก3วินี่กำลังดีนะ3วินี่แบบต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นหมุนๆอย่างเงี้ยนะครับ skill นี้คล้ายกับซาสึเกะร่างหนึ่งนะครับซาสึเกะผมจำไม่ได้ว่าร่างอะไรมันเป็น skill งูอ่ะหมุนๆอ่ะผมว่า skill เนี้ย iframe นะครับจากลักษณะการใช้ skill เนี่ยสามารถ iframe ได้ iframe ก็คือการที่ใช้ skill เนี้ยแล้วสามารถหลบ ulti หรือหลบอะไรอย่างเงี้ยหลบ damage ได้นะครับผมเดี๋ยวลองใช้กับ bot ดูนะครับใช้กับ bot ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ติด slow นะครับติดลดเกราะนะครับไอ้เขียวๆตรง bot เนี่ยคือลดเกราะนะแล้วเราก็ได้ buff เพิ่มเกราะนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แค่นี้นะครับแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากกว่านี้แหละ เดี๋ยวผมลองตีให้มันเข้ามาสิ มันถอยไปด้วยนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะดูดเข้ามาซะอีกแต่มันรู้สึกเหมือนมันถอยออกนะครับเป็นการผลักออกนะครับ ถ้าศัตรูแบบอยู่ในระยะประชิดเราเนี่ยใช้ skill เนี่ยมันจะเป็นการผลักออกไปนิดๆนะครับ ไม่ได้แบบผลักกระเด็นออกไปครับไม่ได้ขนาดนั้นครับผลักออกไปนิดๆนะประมาณนี้นะครับ มาดูที่ ulti นะครับผมก็เป็นการเรียกคลื่นน้ำออกมานะครับผมทำ damage ใส่ศัตรูทำให้ฝ่ายในติด Parasite แบบ large นะครับผม ติดชาแบบ large แล้วก็ถ้า up ถึงเลเวล8เนี่ยสถานะก็จะเพิ่มขึ้นจาก large เปลี่ยนเป็น hug นะครับผมก็คือจาก6วิเนี่ยติดชา6วิเปลี่ยนเป็น8วินะครับสำหรับเลเวล8นะครับผม หลังจากนั้นก็จะได้รับการรีเลือดด้วยนะครับผมแต่คือต้องเลเวล8นะถ้าเลเวล1เนี่ยไม่รีนะครับ รีเลือดแค่เลเวล8แต่ไม่มีรี CP เลยสิตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราลองมาใช้กันดูนะครับเนี่ย ปึ๊บเดี๋ยวดูระยะนะดูว่าจะถึงหม้อข้างหลังไหมนะครับนะ ลองดูกันโป้งนะครับ ถึงหม้อข้างหลังแต่ว่าไม่ถึงงูนะครับงูสุดท้ายเลยเนี่ยไม่ถึงแสดงว่าระยะเนี่ย ไม่ได้กว้างนะครับไม่ได้กว้างเลยนะสำหรับ ulti นี้นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวผมสรุปภาพรวมตัวนี้นะครับผม จริงๆตัวเนี้ย skill ตอนแรกเนี่ยมันเป็น skill ฟรีจากแซมนะครับตัวละครตัวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นตัวที่ skill ฟรีจากแซม แล้วอันเนี้ยมาเซตใหม่ ต้องใช้เพชรเปิดนะครับผม แต่โดยภาพรวมแล้วผมรู้สึกว่า skill ยังไม่ค่อย work แม้ว่าจะรวมกับ skill เก่าที่มีติดชานะครับผมจำได้ว่าเมื่อก่อนมีติดชาอยู่นะครับ มารวมกับ skill เซตใหม่ผมก็ว่ายังไม่ค่อยเก่งอะ skill มันก็ไม่ได้กว้างนะครับจริงๆตัวเนี้ยมันเป็นในรูปแบบของตัว support นะครับผมเป็นตัวแบบสถานะเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ skill มันไม่กว้างก็เลยใช้งานได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ อันนี้คือพูดในภาพรวมของการใช้แบบระยะยาวนะครับยังไม่ work สำหรับตัวนี้ไม่แนะนำให้เปิดเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าคนที่ต้องการลงแซมต้องการติดอันดับแบบสูงๆต้องการทำคะแนนสูงๆเนี่ย ก็เปิดได้นะครับแต่ว่าคุณจะได้ใช้แค่แซมเท่านั้นนะครับหลังจากแซมจบกิจกรรมจบตัวนี้ก็คือจะหายไปเลยไม่มีใครใช้นะครับก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าใครใช้ตัวนี้แสดงว่าคนนั้นอาจจะชอบตัวละครนี้ นะครับผมถ้าคุณยึดตาม meta เนี่ยตัวนี้ไม่ติด meta นะครับสำหรับผมไม่ติดหรอกนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของรางวัลแซมกันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจเข้ามาหรือเปล่านะครับผมแซมรอบนี้เป็นตัวของ10หางนะครับผมส่วนตัวโบนัสก็จะเป็น3ตัวนี้แหละนะครับมีเทมาริก็คือป้าเมนะครับแล้วก็อีก2ตัวก็จะเป็นเกะนะครับเกะกับอิทาจินะครับผมก็ตามนั้นเนาะมาดูของรางวัลกันนะครับผมของรางวัลเนี่ยมันเป็น รอบนี้เป็นตัวอะไรเอ่ยนะครับ อ๋อเป็นตัวนารูโตะฮะ ตัวนารูโตะร่างไหนวะเนี่ย ร่างใหม่ปะรู้สึกจะน่าจะเป็นร่างใหม่นะครับเป็น skill ใหม่ด้วยนะ น่าสนใจนะครับเนี่ย ulti ใหม่นะครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวทีหลังดีกว่านะครับผมน่าจะเป็น skin ใหม่คล้ายๆกับพวกซากุระนะอย่างนั้นหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ทีหลังนะครับเอาเป็นว่า มันได้ตัวละครใหม่อย่างตัวนารูโตะร่างใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับน่าจะมีให้ปลดกันนี่ร่างนี้นะครับ ร่างใส่ชุดเกราะเอ้ยเท่อยู่นะ ไอเรื่องความเท่อะโอเคเท่แน่นอนนะครับแต่เก่งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ ถ้าตัวเนี้ยสมมุติตัวนี้เก่งนะแซมรอบนี้ก็น่าสนใจนะครับน่าติด top หมื่นอยู่นะครับผมแต่ถ้าไม่เก่งเนี่ยก็แล้วแต่จะเล่นไม่เล่นก็ได้นะครับเพราะแซมรอบเนี้ยผมไม่ได้เปิดตัวละครอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครลาวอัพหรือว่าตัวละครที่มาใหม่ล่าสุดอย่างป้าเมย์เนี่ยผมก็ไม่เปิดเลยสักตัวนะครับผมรอบหน้าเลยนะครับ ก็คือปล่อยอ่ะก็คือแบบเล่นตามสภาพเลยนะครับผมก็มีตัวใช้ตัวเก่าลงแซมอะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับไม่อยากเปลืองเพชรในการเปิดตัวแบบนี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู skill สักนิดนึงดีกว่าแอบดู skill ยังไม่อยากจบคลิปแค่นี้นะครับ <laughs> แอบดูสักหน่อยนะครับผมยังไม่ได้ตีเลยนะ มันพอทำอะไรได้เดี๋ยวผมแบบ ดูสักนิดนึงนะครับผม โอเค crit rate นะครับไม่มีอะไรนะ skill นี้เฉยๆ slow damage over time นะครับ ก็ ต้องไปดู skill อีกทีอะว่าใช้ออกมาจริงๆแล้วเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับแต่ในภาพรวมว่าอ่านไป2 skill ก็เฉยๆนะ อันนี้เป็น skill ร่างแยกนะครับ อ๋อ set off trap ได้นะครับติด Confliction ด้วยนะ skill นี้น่าสนใจนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าระยะมันดีหรือเปล่านะแต่ set off trap ได้แสดงว่านำได้นะครับนำได้นะตัวนี้นะ แต่นำได้ดีแค่ไหนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าผมได้ ulti ตัวนี้เดี๋ยวผมอาจจะมารีวิวตัวนี้ให้นะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ อันนี้เป็นการเรียกกบออกมาว่ะนะครับ recover CP ด้วยนะครับ ก็โอเคนะไม่แย่มากนะครับผมว่าโอเคอยู่ คือตัวเนี้ยต้องการตัว support ที่ดีๆหน่อยนะครับผมว่าเล่นได้อยู่นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ดูเลยนะยังไม่ได้ลอง skill ใช้จริงๆนะแค่อ่านนะครับแค่อ่านเฉยๆว่าตัวอะไรทำอะไร skill ไหนทำอะไรได้บ้างเนี่ยอย่างปลดกับดักเนี่ยตัวเนี้ยผ่านอยู่นะครับ เดี๋ยวไปลองดูอีกทีแล้วกันสำหรับรีวิวเต็มๆตัวเนี้ยผมเอาแค่แบบแค่นี้พอนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับตัวใหม่อย่างป้าเมย์ยังไม่แนะนำให้เปิดสักเท่าไหร่นะครับถ้าใช้ยาวนะมันไม่ได้ใช้ยาวแน่นอนนะครับผม ก็โอเคนะครับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ